ค่ะ ก็พี่เต็งเขาพามาดูแปลงพริกของกล้าพริก
ครับ
อายุก็ได้แล้วค่ะ
จะได้2 เดือน
อายุจะได้2 เดือน สมบูรณ์มากๆเลยลำต้นแบบโอ้โหใหญ่ อันนี้จะย้ายปลูกเมื่อไหร่
มาลืม
โอ้วันมะรืนแล้วจะย้ายปลูก อันนี้เป็นพริกอย่างนั้น
ฮอต
โอ้โห super hot ด้วย
ซูเปอร์ฮอตโหราคาแพงเลย
ใช่แพง
ที่นะครับไป
ใช่
2 เดือน
แล้วพอเอาฉีดพ่นนี่ พ่นพร้อมกับพวกหอมเลยค่ะ
รวดเลยครับพ่นหอมพวกหมอแล้วก็รวดชุดเดียวกัน
ตอนพ่นรวดเดียวกันเลย อืม
รวดเดียวกัน
จากการสังเกตแล้วรู้สึกว่าพวกโรคและแมลงจะไม่ค่อยรบกวนได้
ใบมันใหญ่มันแข็งแร่งต้นมันสมบูรณ์ดีครับ
ใช สมบูรณ์ดี เนี่ยดูต้นนี้ดิ
อ่า ซูมเข้ามาใกล้ๆเลยครับเดินเข้ามาเลยครับเดิน
จะ
มันกำลังจะเริ่มออกดอกแล้วเนี่ย
ต้นต้น
ได้ละ
ข้าวพี่มันต้นมันใหญ่ขนาด
อ่า แพร
ใช่
เดินเข้ามาถ่ายเลย
มันต้องกลัวเลยว่าย้ายปลูกแล้วต้นมันจะแบบ
ดูต้น
ฟื้นยากอะตามปกติที่ถ้ามันย้ายมันจะต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งมันจะ
มัน ยาวมันใหญ่ครับ
ใช่ใช่ อย่างถ้าว่าไอ้ย้ายปุ๊บเนาะไอ้เอานี้พ่น3
ต้นมันใหญ่
วันมาเกิน5 วันมันก็มันเพราะว่ามันเหี่ยวก่อนตรงนี้
นี่ผ
แต่ดูแล้วเหมือนน่าจะมีปัญหา
มพ่นทุกอาทิตย์นะครับ7 วันพ่น
7 วันพ่นนะ
นี่พวกนี้พ่นแล้วครับเนี่ยพวกนี้พ่นแล้ว
อ่าโอเค
โอเค
พวกนี้พ่นแล้ว
งั้นเดี๋ยวถ้าตอนอ้ายปลูกพริก
พรุ่งนี้ก็มา
ลงแปลงไปแล้ว
เรามา
รอบหน้านี่จะขอไปแอลแปลงพริกด้วยเนาะ
อ่า
จะไปดูเรื่องการติดดอกออกผลของเขา
อ่า
เพราะว่าตัวเนี้ยมันจะช่วยให้ติดดก แล้วก็ขั้ว จะแบบเหนียว
คือการแตกดอกแตกอะไรนี่มัน
เยอะ ใช่ พวกโรคแอนแทรคโนสนี่จะไม่ค่อยเจอ เพราะมันแข็งแรง แต่ปกติแอนแทรคโนสจะเจอที่แบบเป็นไหม้อ่ะ
ครับช่วง ถ้าฝนตกครับฝนตกไม่เป็นตาล
นั่นแหละ ใช่ นั่นแหละ
แล้ว
น่ะ เจอปัญหาตรงนั้นเยอะไล่ตัวเนี้ยมันจะช่วย ใช่
มันมีตัวนั้นมันจะป้องกันเชื้อราที่ข้างนอกตอนนี้
ค่ะ แต่ถ้ากลัวถ้าสมมติว่าฝนตกมากๆเองนะกลัวก็เอายากันเชื้อราผสมน้ำข้นมากก็ได้ ค่ะ แต่ถ้ามันแบบ มันได้ตกแบบชนิดที่ว่าโอ้โหชุก จนอันนี้
มันจะเป็นช่วงในพฤษภาครับพฤษภาเนี่ยฝนจะมีปัญหา
ก็คือถ้ามันได้
ช่วงมีนาเมษานี่มันก็มีปัญหาครับ
ชุกมากอันนี้เอาอยู่
อ๋อแล้วนี่
ใช่
บริการตัวนี้เนาะ พฤษภาเนี่ยที่ยังค้างหนักอยู่อะถ้าฝนมันตกอ่ะ
ฝนมันตกใช่ไหมมันเน่าไง
อืม
เดี๋ยวนี้ทั้งหมดลงเสียหมดเลยครับ
เออใช่
ไปเจ๊ผมลอกกับประตานละ
อ่า
เสียหมดเลย
นั่นแหละ ถ้าสมมติว่ามันแบบชุกมากเนี่ยนะแล้วเขากวกกันไว้ก็เอาสั่งแอนแทรคโนสฉีดพร้อมมันนี้ไปรอบนึง
มันจะช่วยได้นะครับ
ช่วยได้ค่ะช่วยได้เพราะต้นมันแข็งแรงมันเหมือนคนเวลาคนแข็งแรงอ่ะ ก็มาป่วยมาไข้
ทีแล้วมันติดใจเนี่ยคอลฟิว
ไอเนี้ย
ของดำๆหน่อยครับ
อ๋อ
มันใจ
ปีนี้เอาตัวนี้ใช้เห็นผล เพราะว่าปรับโครงสร้างระดับยีน แข็งแรงสมบูรณ์แน่นอน
หอมนี่ หันชัด
ชัดเลย
ใช่
ชัดแจ๋วเลย
พองามทั่วเลย
ค่ะถ้ามันใช้ดีอย่างนี้ต้องทำไงต้องบอกต่อใช่ไหม
ผมต้องบอกเขาถึงมาหาเขา
อ่าโอเค
ส่วนข้างเคียงถึงมาหาแน่นอนเลย
อ่
โอเค
เพราะว่า
า
ค่ะ
ความน้ำหนักได้เยอะหอมงามเนาะ
อ่า
ใช่
มันต้อง
แล้วเพิ่มผลิตให้
พ่อ
เพิ่มผลผลิต
เขาอ่ะ
ผมผลิตน้ำหนักอย่างดีนี่โอ้
เก็บเกี่ยวเร็ว
อ่า
มี
อ่า
แม่น
ก็มีแถวไหนนี่มีเป็นร้อยกว่าลายนะหมู่บ้านผักไปนะปลูก
อ๋อ
อืม
หอม ยังหมูเข้มปลูกหอมที่นกไปนะ
ค่ะ
อ่า
คือว่าเกาเชียเหมือนที่เมี่ยงสอนมาไปกันเนี่ยแต่เพิ่นจะต้มไม่แกงเขาเสีย
อ่า เรื่องของเฮาเจ้ะอืม
ของเขานี่เป็นน้ำร่อง
ได้ข่าวว่ามีของเจ้านั่นแล้วนกเอาไปให้เขาลองใช้ใบมันเหลือง
อ่า
ครับ
ปิ๊กมาฟื้นอ่ะ
ครับหนึ่งของ ที่อาจารย์ในบ้านในบ้าน
เออ น่าจะ
เอาไปพ่น
อ๋อ
อันนี้เอาไปพ่นอันนี้เอา
เห็นนกเล่าให้ฟัง
อ่า
ไปพ่น
เออนั่นแหละ
แปลงที่คือนั่นมันมีปัญหาแล้วแปลงที่นี่คือนี่มีปัญหา
มีปัญหาเออ
คือได้เอาไปฉีดตรงนี้ครับ
โอเค
อ่าโอเคเลย
ค่ะถือว่าได้ช่วยคนได้บุญด้วย
อ่า
เนาะ
พอมันที่ฉีดนี่มันก็แข็งแรง
แข็งแรงโอเคค่ะอันเดียววันนี้รบกวนให้เป็นมุกอีก่อนแล้วเดี๋ยวรอบหน้าเลยเอาไปที่
อ่า อ่าขอบคุณ
ค่ะ
ครับผมครับ
พี่ด้วยครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับผม
สวัสดีครับ
ค่ะ